มันจะคิดยังไงเนี่ย
แล้วหนูคิดปะ
คิดไม่ออก
คิดไหมลูก
อ๋อผมใช้วิธี search ใน Google เอาแม่
เสิร์ชได้ยังไงโทรศัพท์ไม่มี
เพราะเขามีท่า เขามีท่าอยู่แล้ว
ไม่แต่หนูไม่มีโทรศัพท์นี่ลูก
วันเสาร์อาทิตย์นี่ไง search หาท่าเต้นแล้วก็
ตกลงท่าเต้นหรือท่ารำ
ท่ารำ
เอาอะไรกันแน่
ท่ารำ
ดีๆลูกลุกขึ้น
สวัสดีวันปีใหม่พาอะไรเงี้ย
อ๋อเต้นเพลงนั้นน่ะนะ
อืม
สวัสดีวันปีใหม่พา อ่ะ แล้วต้องคิดท่าเต้นหรือท่ารำตกลง
ท่ารำ
นะอ่ะไหนลองประโยคนึงดิสวัสดีดิ
ไม่ผมไปอยู่ กลุ่มที่สี่
กลุ่มใครอะต้องซ้อมเปล่า
อ๋อไม่ต้องซ้อมก็ได้เดี๋ยวซ้อมก็ได้
อ๋อ
กลุ่มหนึ่งครูเขาให้ท่าไปแล้วอ่ะแต่กลุ่มสองยังไม่ได้กลุ่มสามยังไม่ได้กลุ่มสี่ยังไม่ได้